พรจากปากแม่ ประเสริฐเลิศล้ำนำสุข เดินบนทางถูก
เดินเดินทาง
โชคช่วยเพราะแม่ อวยพร ลูกมีวันนี้เพราะมีแม่สั่งแม่สอน แม่อาบน้ำร้อนมาก่อนผิดถูกชั่วดีชี้นำทางใจ เป็นห่วงเป็นใย ทุกสุขที่ลูกเผชิญ ยามลูกขาดเขิน แม่นี้ก็มีแต่ให้
ไม่
เงินทองของลูกบาทเดียวแม่ไม่อยากได้
ได้ได้
ขอเพียงลูกสุขสบายแม่ก็นอนใต้ตาหลับแล้วนะ
ครับ
พระเจ้าองค์ใด ในโลกก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นมงคลต่อชีวิตน่ากราบเหมือนอย่างมารดา ที่ฝ้ายผูกแขนไม่สู้ฝ้ายใจแม่ผูกลูกยา
อันนี้
คำพรจากใครในล่าไม่สมพรปากเหมือนจากแม่เรา
มั่นใจ
เห็นลูกกลับบ้านยิ้มของแม่บานเต็มหน้า ยามลูกต้องลา แอบเห็นแววตาแม่ เศร้า ไว้มีโอกาส จะหวนคืนมากราบเท้า รับพรจากปากแม่เรา ก้าวให้ถึงฝันวันที่แม่ รอ
ผมไม่รู้ครับ
พระเจ้าองค์ใด ในโลกก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นมงคลต่อชีวิต
เพียงชีวิ ต
น่ากราบเหมือนอย่างมารดา กี่ฝ้ายผูกแขนไม่สู้ฝ้ายใจแม่ผูกลูกยา คำพรจากใครในล่าไม่สมพรปากเหมือนจากแม่ เรา เห็นลูกกลับบ้านยิ้มของแม่บ้านเต็มหน้า ยามลูกต้องลา แอบเห็นแววตาแม่เศร้า ไว้มีโอกาส จะหวนคืนมากราบเท้า รับพรจากปากแม่เรา ก้าวให้ถึงฝันวันที่แม่ รอ
มิโซ อะไรแกว่ามิโซ
ก็แกไง
ก็แกมิโซไง
ได้เรื่องไหมไหม
ได้สิแอนมาดูนี่
ไหน
นี่ไง
โห
โอ้
นี่
นี่
แกโกงลูกค้าทุกคนเลยปะเนี่ย
แกโกงเพสาลานี่วานะครับ ทุกคนทุกคนไปเลยมาทำสลมเซรีนะครับเอา
มาเร็วมาเร็ว
ไปพยาเดี๋ยวนี้นะครับ
ไปข้าข้าหัวขวาตรงตาช่างมาเร็วตรงไหนแกมาปักปำนะถ้าเราเชื่อผัวเลยนะฉันเคยพวกแกหน่อย
ตรงนั้นไหนก็ยังมาฟ้องเซนทรัลนี่วาฟ้องซีเอ็ดเหรอ โกรธเครื่องเหรอดูดิ
ดูนี่
บี ทู เอ
อ้าวไอ้พวกรังแกคนจนรังแกคนจนนี่มา
อ้าวบี ทู เอได้ดีว่า บี ทูเอได้ว่าร้านไออิน
ไปดีกว่าเว้ยเฮ้ยไปไหนอยู่นี่
โอ้
เฮ้ยพวกเราล้อมไว้อย่าให้มันหนี
เออพี่ครับปล่อยผมนะครับผมขอโทษนะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วปล่อยผมนะนะนะนี่ไอ้พวกคนเลวเนี่ยเวลาทำผิดนะไม่คิดแล้วเวลาโดนจับได้มาร้องขอแบบนี้ฉันจะตำรวจจับแกผมกับดีแกถึงที่สุดเลยแกติดคุกยาวแน่
เออพี่ครับพี่ ผมจะไม่ นี่เวลาดูจำมันของของอย่างนี้แค่จะแค่โอ้ยแกเพราะมันจะเป็นอะไรแกไปสนหรือเปล่าใช่ไหมโอ้ยพี่ครับพี่ขอร้องครับผมจะไม่ทำแบบนี้นะครับ
พี่ผมขอร้องครับอย่าอย่าแจ้งความเลยนะครับนะ
ผมจะเบาๆหน่อยนะครับผมจะขับรถให้ถึงบ้านที่สุดเลยนะครับ
นะผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำอีกนะพี่ปล่อยผมนะนะสงสารลูกน้องลูกกาเลยนะ
นี่แล้วแกไม่สงสารลูกค้าคนอื่นที่แกโกงเงินไปบ้างเหรอฮะ
เขาไม่มีสิทธิ์ไปฟ้องร้องแล้วนะเพราะฉะนั้นแกเองก็ไม่มีสิทธิ์โน่น
เรียกร้องอะไรทั้งนั้น ถ้าแกอยากเรียกร้องนะ
โน่นไปคุยกับพี่แบมกับพี่ไอติมไป
ไปเรียกร้องกับตำรวจนู่น
เออ
ไกลๆเลยไปไป
ไป พี่
ไป
ไป
พี่ผมก็ขอร้องนะพี่ปล่อยผมนะขอร้อง
ไม่ต้องไปเรียกอามาได้เลยไปพะเยาเลยเชิญ
ไป